มีเรื่องนะคะมาให้ฉลองกันอีกแล้วค่ะ ผ่านไปเพียงแค่ ยี่สิบ วันเท่านั้นนะคะ ผู้ติดตาม ไอ จี ของน้องลิซ่า blackpink ค่ะ ก็เพิ่มมาอีก หนึ่ง ล้าน follower แล้วนะ ซึ่งเมื่อประมาณ หนึ่งทุ่มตรงวันนี้นะคะ ยอดผู้ติดตาม ไอ จี ของเธอค่ะ ก็แตะทะลุนะคะ ห้าสิบห้า ล้าน follower แล้วค่ะ ปรบมือรัวๆให้เลยนะคะ เพราะว่าปังมากเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดตามนะคะมากที่สุดค่ะ เป็นอันดับที่ หก นะคะ ของระดับเอเชียกันเลยทีเดียว แล้วก็อยากจะบอกว่านะคะ ตอนนี้ค่ะก็ใกล้อันดับที่ ห้า เข้ามาทุกทีนะคะ อยากจะรู้ไหมเอ่ยว่าตอนนี้อันดับที่ ห้า เป็นของใครนะคะ แน่นอนค่ะว่าก็เป็นของนักแสดงสาวชาวอินเดียนะคะ นั่นก็คือคุณทีปิกานั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเธออยู่อันดับที่ ห้า นะคะ มียอดผู้ติดตามเมื่อกี้ไปส่องมาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้าน follower ค่ะ ซึ่งก็ห่างจากน้องลิซ่านะอยู่ประมาณ สองล้านห้านะคะ ถ้าด้วยความเร็วประมาณนี้เนี่ยน้องลิซ่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก สองสาม เดือนนะก็จะทันเธอนะคะ ซึ่งหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็เป็นได้นะ ถ้าอยู่ๆเนี่ยมีโซโล่ปล่อยออกมาอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าแล้วกันค่ะ ให้เธอสู้ๆนะคะ อันดับ ห้า ก็อยู่ไม่ไกลแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนของอีก สาม สาวนะคะ ตอนนี้ค่ะของเจนนี่เนาะมีผู้ติดตามค่ะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนกว่านะคะ ในขณะที่พี่ซูค่ะ โอ้ช่วงนี้ก็ผู้ติดตามของเธอเพิ่มขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ขึ้นนำโรเซ่มาแล้วนะ มีผู้ติดตามอยู่ที่ สี่สิบสองล้านหกแสนห้าหมื่นกว่า follower นะคะ แล้วก็ของโรเซ่ค่ะอยู่ที่ สี่สิบสองล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันกว่า follower นะคะ ก็โรเซ่กับพี่ซูเนี่ยจะใกล้ๆกันนะคะสลับกันไปมานะ ซึ่งช่วงนี้พี่สูจะค่อนข้างรวดเร็วกว่านะคะอ่ะแอดก็มาอัปเดตแล้วกันค่ะ ยอดผู้ติดตาม ไอ จี ของน้องลิซ่าค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งล้าน follower แล้วนะคะ มาฉลองให้กับเธอค่ะ กับยอดผู้ติดตาม ห้าสิบห้า ล้านค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า